สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องชัย ดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับ ก็วันที่17มกราคมนะครับได้แล้วก็มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับถึงวันนี้นะครับวันที่สมาชิกนะครับทุกท่านจะโชคดีนะครับไม่แน่นะครับท่านสมาชิกนะครับเผื่อท่านไหนที่ดูคลิปเนี้ยนะครับไม่แน่ท่านอาจจะโชคดีถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับขอให้รับทรัพย์รับโชคกันตั้งแต่ต้นปีกันไปเลยนะครับปีที่แล้วใครไม่โชคดีใครไม่ถูกหวยเลยนะครับก็ขอให้มาโชคดีถูกหวยในปีนี้นะครับในปี65เนี้ยเริ่มต้นปีนี้นะครับก็ขอให้เฮงรวยนะครับใครที่โชคดีถูกหวย ในปีที่แล้วนะครับปี64เนี่ยนะครับถูกอยู่แล้วนะครับปี65เนี่ยก็ขอให้ถูกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเราปีที่แล้วเนี่ยถูกนะครับ20งวดปีนี้ก็ขอให้ถูกสัก30งวด40งวดพ้นแล้วนะครับเนาะนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในแต่ละสูตรนะครับแต่ละคลิปนะครับได้ดูไปนะครับก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์นะครับไม่มากไม่น้อยเนาะที่ผมทำนะครับก็ถ้าในคลิปไหนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ละคลิปผมก็เต็มที่ในทุกๆคลิปนะครับแต่ละสูตรผมก็มานำมาแบ่งปันนะครับไม่มีกงมีกักอะไรมีอะไรเด็ดๆนะครับมีอะไรดีๆนะครับก็แนะนำนะครับก็บอกหมดทุกอย่างนะครับขอแค่อย่างเดียวนะครับเนาะรักน้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานเว้นแล้วนะครับเนาะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับในแต่ละคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดนะครับอะไรมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับหรือคอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ได้นะครับเนาะนะครับผมบ่าย่องนะครับเนาะ <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับก็คือ ซึ่งผมลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับผมพูดไปแล้วนะครับในช่องที่ช่องหวยเด็ดจะไปนะครับเรื่องความฝันเนาะที่ฝันเกี่ยวที่ไปทุ่งนานั่นแหละครับเนาะ2วันติดนะครับแล้วก็จะเป็นฝันเกี่ยวกับรถนะครับฝันว่ารถคันนี้นะครับซึ่งขับไปไหนไม่รู้นะครับแต่ก็มีคนมาพูดนี่แหละนะครับว่ารถผมเคยไปชนคนตายมาแล้ว2คนนี่ครับก็ ผมว่ามันจะออกเลขรถนะครับจะออกมาตั้งแต่ต้นปีเลยได้ไงนะครับเนาะปีที่แล้วก็ออกจนคุ้มเลยนะครับเนาะเลขนี้นะครับเนาะเลขทะเบียนรถบางท่านถาม อายุผมนะครับก็32เนาะนะครับเกิดวันที่30นะครับตุลาคม2532นะครับเผื่อจะนำไปซื้อนำไป จับเป็นตัวเลขอะไรยังไงนะครับก็ลองนำไปนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในแต่ละคลิปแต่ละสูตรเนี่ยผมรวบรวมไว้ให้แล้วนะครับในที่ชุดโค้งสุดท้าย บนล่างนะครับน่าจะลงก่อนนะครับลงหลายวันแล้วนะครับลงก่อนเลขดังอีกนะครับเลขดังก็มาชนกันนะครับครับในที่ผมให้ไปอีกนะครับก็หวังว่านะครับมันจะ ก็ไม่รู้นะครับในงวดที่แล้วมันก็ไปชนกันกับเลขดังเจ้าหนึ่งนะครับในเลขนั้นแหละแล้วก็เป็นเลขนั้นแหละที่ชนนะครับตัวเดียวเลยนะครับซึ่งมันก็ไปออกในเลขที่มันชนนั่นแหละนะครับซึ่ง68นะครับเนาะไปชนกับเลขดังนะครับในงวดที่แล้ว แล้วก็ในงวดนี้นะครับก็ไปชนกับเลขดังเจ้านั้นนะครับซึ่ง เป็นเลขเดียวเลยนะครับที่ชนนะครับหรือว่ามันจะเป็นเลขนี้นะครับที่มานะครับก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับมีตัวเดียวนั่นแหละครับที่ไปชนกับเลขดังนะครับเหมือนในงวดที่แล้วที่ไปชน68ด้วยกันนะครับงวดนี้ก็มาชนอีกตัวหนึ่งนะครับมีตัวเดียวนั่นแหละนะครับที่ชนกันนะครับสงสัยจะเป็นตัวนี้จะมาหรือเปล่านะครับอันนี้มาไม่มาก็ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับขึ้นอยู่กับกองสลากด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงนะครับของแต่ละท่านด้วยไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับไม่ใช่ว่าจะทุกคนจะโชคดีนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับบนโลกใบนี้นะครับก็ขอให้นะครับโชคดีแล้วกันนะครับงวดปีที่แล้วใครไม่โชคดีปีนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับเนาะนะครับซึ่ง ผมคิดว่านะครับคนดู100คนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะถูกหวยนะครับก็จะต้องมีคนโชคดีไม่โชคดีปะปนกันไปบางท่านผมให้เลขนี้ไปบางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับอาจจะนำตัวอื่นมาจับนะครับซึ่ง บางท่านนะครับอาจจะลืมนะครับนะครับลืมซื้อตัวนี้นะครับเนาะนะครับก็นั่นแหละครับเนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับขึ้นอยู่กับดวงจริงนะครับบางทีผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับให้แต่ละสูตรไปนี่ผมก็เต็มที่บางสูตรนี่ก็คิดเป็นวันจริงๆนะครับเนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนี่ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับมันต้องคัดหลายๆสูตรนะครับคิดแล้วคิดอีกตัดตัวเลขตัดตัวนู้นตัดตัวนี้นะครับหวังว่าในงวดนี้นะครับคงไม่ตัดเลขที่มันถูกออกไปนะครับหวังว่าจะนำจับตัวเลขที่มันถูกจับมาให้นะครับก็หวังว่าจะเข้าในเน้นๆใน6คู่นะครับก็ เต็มที่แล้วครับในงวดนี้นะครับแต่ที่ผมบอกไปในชุดโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งเลขต้นปีเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้แนวทางว่ากองสลากจะออกมาแบบไหนนะครับซึ่งผมก็ดูจากสถิติเก่าๆของปีที่แล้วนะครับปี64นะครับซึ่งมันมาจับกับปี65ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ภาวนานะครับขอให้สูตรใช้ด้วยกันได้นะครับในปี64นะครับก็เหมือนเดิมนะครับซึ่งติดตามได้นะครับทั้ง2ช่องทางเลยสำหรับในหวยไทยนะครับในงวดนี้นะครับโค้งสุดท้ายบนล่างลงในที่ช่องชัยดวงเฮงนะครับไม่แน่นะครับในงวดต่อไปวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับอาจจะลงในที่ช่องหวยเด็ดไปนะครับหรือลงที่ช่องชัยดวงเฮง ยังไงก็ติดตามไว้ดีๆนะครับทั้ง2ช่องทางนี่แหละอยากจะให้ติดตามไว้นะครับทั้ง2ช่องทางนะครับซึ่งในหวยเด็ดไปก็จะเป็นในสูตรใหม่นะครับส่วนในชัยดวงเฮงนี่จะเป็นในสูตรที่นะครับที่มันเลขมันออกเหมือนกันคล้ายกันแล้วผมก็นำมาใช้ในสูตรเดียวกันนะครับซึ่งมันก็ใช้ได้มาหลายงวดแล้วนะครับที่ผมใช้มาแบบนี้นะครับแล้วก็มาตัดกับเลขดับด้วยนะครับสาธุนะครับเนาะสาธุนะครับเลขดับงวดนี้นี่ขอให้เอาอยู่นะครับเนาะลองดูนะครับดับล่างนี่ ดับล่างนี่ก็โอเคหลายงวดแล้วนะครับสำหรับในดับ10นะครับก็ไม่รู้ว่างวดเนี้ยนะครับจะเอาอยู่จะผ่านหรือเปล่านะครับก็ขอให้นะครับทุกๆสูตรนะครับขอให้ทุกๆการคำนวณนะครับขอให้ตัวเลขนะครับขอให้มันไปตรงใจกับทางกองสลากด้วยนะครับเนาะ นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับในงวดนี้นะครับในงวดวันที่17มกราคมนะครับอาจจะมีบางสูตรที่คำนวณตกหล่นไปนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ ข้อความทุกๆข้อความคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็อ่าน นะครับทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบหมดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ผมอ่านทุกๆข้อความนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจไม่มีทุกๆท่านนะครับก็ไม่มีชัยดวงเฮงไม่มีคนดวงเฮงหวยเด็ดตัดไปช่องหวยลาวในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับบางท่านนี่โอ้นะครับติดตามมายาวนานกันเลยนะครับเนาะยังจำได้นะครับว่าที่ผมนะครับให้แนวทางฮานอยนู้นนะครับเนาะ <laughs> แต่งตัวพีบานะครับเนาะนะครับใช้บางงวดนี่หวยฮานอยนี่ผมแบกถุงข้าวสารมานะครับเนาะนะครับบางท่านก็จำได้นะครับที่ผมทำฮานอยตั้งแต่โน้นนะครับใครติดตามนะครับตั้งแต่ในช่องสุดหวยกระดิ่งนะครับเนาะนะครับผมก็ ใช่ไหมนะครับบางทีก็ลืมไปแล้วนะครับช่องตั้งแต่เริ่มทำแรกๆเลยนะครับสุดหวยกระดิ่งนะครับใครยังจำได้นะครับที่เป็นฮานอยนะที่ผมโยนเลขนะครับโยนเลขนะครับเอากระดาษมาโยนนะนั่นเลยครับเนาะไม่อยากเหมือนใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเหมือนนะครับเนาะบางทีบางอย่างนี่ผมชอบนะครับชอบทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครนะครับชอบทำอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวนะครับบางทีบางคนนี่ก็ว่าผมบ้านะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับบางทีคนเรามันคิดแตกต่างกันได้นะครับคิดไม่เหมือนกันได้นะครับแต่ถ้าได้อธิบายนะครับถ้าได้พูดคุยกันนะครับมันก็จะเข้าใจกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับถ้าเราคิดไม่เหมือนกันนี่เราก็ต้องมาพูดคุยกันถ้าไม่พูดนี่มันก็อะไรล่ะนะครับมันก็ไม่ได้นะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้วันที่17มกราคมวันนี้นะครับก็ขอให้เฮงรวยปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับใครที่โชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญทำทานนะครับไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่าเรานะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับทำบุญได้หมดนะครับทำที่บ้านก็ได้นะครับทำกับพ่อแม่พี่น้องญาตินะครับกับคนที่นะครับมีพระคุณนะครับผมว่าคำว่ากตัญญูเนี่ยยังไงก็ไปได้สวยนะครับยังไงก็ ยังไงนะจะพูดว่ายังไงดีนะครับคำว่ากตัญญูนี่ผมว่ายังไงก็ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะนะครับก็ยังไงขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้เข้า นะครับใครซื้อตัวไหนก็ขอให้เข้าตัวนั้นไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะครับคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกนะครับคนจะถูกนะครับเนาะนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ใช่ดวงเฮง